สวัสดีค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการสร้างนะคะ อ่า การสร้างคืออะไรนะคะ อันนี้แอมจะอิงข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์ไทยนะคะ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยของแอมได้ทำ status สร้างไปค่อนข้างเยอะละ แล้วก็มีของที่ใช้ทำค่อนข้างเยอะ ก็เลยจะทำให้ดูกันนะคะ อ่า แต่ว่าก็เหมือนกับเซิร์ฟ global ไม่ต่างกันนะคะ ถ้าทำจากเซิร์ฟไทย ก็ของที่ใช้ในการสร้างก็ใช้เหมือนกันนะคะ อ่า เบื้องต้นนะคะ อ๋อ อันนี้แนะนำตัวละครนิดนึงนะ ตัวเป้ย อันนี้จะเป็น อ่า สาบอาธรรมนะคะ อันนี้จะเป็นคาร์ดหก อันนี้เป็นชุดคาร์ดหกนะ สวยใช่ปะ <laughs> เออ มันสวยเนาะ ชุดคาร์ดหกนะคะ ไม่รู้ว่าเซิร์ฟ global เราจะมาเมื่อไหร่เนาะ อ่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ โอเคนะคะ การทำสร้าง สร้างคืออะไรก็ไปดูที่ตีบวกนะคะ แล้วก็แท็บสุดท้ายเลย มันจะเขียนว่าสร้าง สร้างนะคะ สร้างก็คือการสร้าง status ให้กับอุปกรณ์ของเรานะคะ รวมถึงการฝังผลึกสร้างด้วย เดี๋ยวจะมาพูดกันทีละอย่างก่อนนะ อ่ะ สำหรับของที่ใช้ในการสร้างนะคะ ก็จะเป็นผงเหล็กนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้ก่อน ผงหินตีเหล็กสีแดงนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นนะ อ่ะ ผงเหล็กขัดเกลานะคะ อันนี้สีดำนะ อ่า ถ้าใครเติมโปร โปรเติมเงินนะ ก็จะได้ทั้งสองอันเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ถ้าใครจะทำ status สร้างตั้งแต่ของเลเวล เก้าสิบหก ขึ้นไปก็ได้นะคะ ก็ได้นะ เออ เก้าสิบหก จะ เก้าสิบ แต่ว่าแนะนำให้ทำ เก้าสิบหก เก้าสิบหก เนี่ย มันสามารถ เอ่อ อัพขั้นอุปกรณ์ เลื่อนขั้นอุปกรณ์ได้นะคะ หมายถึงว่าเลื่อนขั้นอุปกรณ์ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ เอ็น พี ซี ก่อน ก็ไปดูที่ เอ็น พี ซี นะคะ เลื่อนขั้นอุปกรณ์นะคะ อ่ะ เอ็น พี ซี มันจะบอกว่า กระเป๋าเต็ม <laughs> แป๊บหนึ่งนะ อ่า อ่า มันบอกว่าอุปกรณ์สีส้มนะคะ ที่เลเวล เก้าสิบหก เก้าสิบแปด หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสอง สามารถเลื่อนขั้นได้นะคะ อัพให้เป็นอุปกรณ์ระดับ หนึ่งร้อยสิบ ได้นะคะ อ่า อันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าร้อย แอมไม่แน่ใจถ้าร้อยมันจะอัพไปไปเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่ แต่ตอนเนี้ย ตัวเนี้ยค่ะ ใส่อุปกรณ์อย่างเช่นตัวนี้ ก็จะอ่าอาวุธ หนึ่งร้อยสิบ นะคะ แขน เอ้ย ข้อมือ ข้อมือก็จะ หนึ่งร้อยหก นะ แหวนก็จะ หนึ่งร้อยหก สร้อยคอก็จะ หนึ่งร้อยแปด ประมาณนี้นะคะ ก็คืออัพขั้นขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ อ่า สักครู่นะคะ อ่ะ ก็คือถ้าเราสวมใส่อุปกรณ์ อ่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเราสวมใส่อุปกรณ์เลเวล เก้าสิบหก นะคะ เราสามารถอัพขั้นได้ อัพขั้นไปเป็น แอมไม่แน่ใจว่า เก้าสิบหก แล้วมันมีอะไรที่มันสามารถเลื่อนขั้นได้ เดี๋ยวนะ เก้าสิบหก จำไม่ได้แล้วนะว่า เก้าสิบหก อ่ะ จะเป็น เป็นข้อมือ ข้อมือหรือเปล่า น่าจะ น่าจะเป็น เป็นข้อมือนะคะ อ่า น่าจะเป็นข้อมือนะ ข้อมือก็คือตัวนี้ ข้อมือนะคะ แขน ข้อมือแขนเนี่ย อ่า น่าจะใส่ได้ น่าจะมีของเวล เลเวลของก็คือ เก้าสิบหก นะคะ อย่างสร้อยเนี่ย สร้อยมันมี เก้าสิบแปด นะ เก้าสิบแปด ถ้า เก้าสิบแปด แล้วเราไปทำสร้าง ทำสร้างเสร็จแล้วนะคะ โดยใช้หินผงสีแดงนะ ทำสร้างเสร็จแล้วมันสามารถไปเลื่อนขั้น แอมไม่แน่ใจว่า เก้าสิบแปด เนี่ยจะเลื่อนเป็นร้อยหรือร้อยสอง อันเนี้ยไม่มั่นใจไม่ confirm นะ ส่วน เก้าสิบหก ก็เหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าจะเลื่อนขั้นได้เป็น เก้าสิบแปด หรือว่า หนึ่งร้อย อ่ะ อันนี้ต้องไปดูกันเอาเองนะคะ เรื่องเลื่อนขั้นนะ แต่ถามว่า ทำไมถึงจะต้อง พูดถึงเรื่องเลื่อนขั้น เพราะว่า อ่ะ อันนี้ก่อน เพราะว่า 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 สร้าง เพราะว่าการจะ สะสมผงหินตีเหล็กสีแดงตัวเนี้ย มันสะสมได้วันละไม่กี่อันเองอะลงลังมอน แล้วก็ มาแลกที่ เอ็น พี ซี เอ่อ น่าจะเป็น เอ็น พี ซี ศึกเมืองนะคะ เดี๋ยวแอมดูให้แป๊บหนึ่งนะคะ แอมดูที่สะสมแป๊บหนึ่ง อ่า ก็จะเป็นศึกเมืองนะคะ คือการจะได้ผงหินตีเหล็กสีสีสีแดงตัวเนี้ย ก็คือต้องลงรังมอนได้วันละกี่อันเองอะ สามสี่อันหรือเปล่าไม่มั่นใจ ครั้งละ สามสี่ อันเอง แล้วก็แลกจากศึกเมืองนะคะ ซึ่งศึกเมืองเนี่ย อ่า อย่าง อย่างอาทิตย์เนี้ย อาทิตย์ที่แล้วศึกเมืองมันจะอัดสัปดาห์เว้นสัปดาห์ค่ะ ซึ่งแลกทีนึงก็ได้ไม่เยอะนะ ยิ่งใครลงศึกเมืองแล้วได้แต้มน้อยๆ ไม่ได้เมืองหรืออะไรเงี้ยก็จะได้ของน้อยลงนะ มันหายากนะ ถ้าไม่เติมโปรอ่ะ อันนี้กรณีไม่เติมโปรนะ อ่ะ ทีนี้ จริงๆอ่ะ ถ้าใครมีเยอะก็สร้างได้ตั้งแต่เลเวล เก้าหก เก้าแปด อย่างเงี้ยค่ะ แต่สำหรับตัวตัวนิดาตั้งใจเอาไว้เลยว่าจะทำเวลเลเวลตอนของเลเวลร้อยขึ้น ก็คือจะสะสมตัวเนี้ยค่ะ ผงหินตีเหล็กอะค่ะ สะสมเอาไว้ให้ได้เยอะๆ เพื่อ แลก มาแลกผงเหล็กขัดเกลาผงสีดำตัวเนี้ย สะสมให้ได้เยอะๆ เพื่อแลกเพื่อมาทำตัวอุปกรณ์เลเวล ร้อยขึ้นนะคะ เพื่อมาสร้างของเลเวลร้อยขึ้น อันนี้อธิบายคร่าวๆก่อนนะ เรื่องผงผงสีแดงแล้วก็สีดำนะ อ่า เอ็น พี ซี ที่แรกก็บอกไปแล้วนะ อธิบาย อ่า ส่วนอันนี้ยังเปิดช่องไม่ได้เพราะไม่มีของนะ อ่า มาดูเรื่องการสร้างนะคะ โอเค status ส่วนมากเลยที่จะหา ก็คือจะหาเป็นพวกกันภายในภายใน อ่า พวก damage เพิ่มเติม พวกโจมตีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ส่วนมากเลยอยากให้เน้นไปที่พวกภายใน กันภายในนะคะ เออ พวก อะไรพวกนี้มันจะได้กับตัว ตัวเรา status ที่ดีนะ คิดว่าให้หาพลังกาย พลังภายใน กันภายในอย่างเงี้ยจะดีกว่า ส่วนการทำนะคะ เดี๋ยวจะทดลองทำตัวนี้ให้ดู ก็ไปที่ร้อยฝึกนะ มุมขวาบนเนี่ย ร้อยฝึก อ่ะ สมมติ status อันนี้นะคะ เรายัง ยัง ยังไม่อยากได้ เรายังไม่ต้องการ อ่ะ จะบอกก่อนว่า status ที่เราบันทึกเอาไว้เราสามารถล็อกได้ ล็อกได้จำนวนสามแถว ล็อกได้ทั้งหมดสาม สามแถวนะคะ เอ่อ แอมยังไม่ได้สร้างของ global นะ เลยยังไม่รู้ว่ามันล็อกได้สามแถวหรือเปล่า แต่ว่าอันเนี้ยอ้างอิงจากเซิร์ฟไทย ก็คือล็อก status ที่เราต้องการได้สามแถว อ่ะ สมมุติไม่ล็อกนะ ก็หา สมมติพลังกาย อ่ะ อ่ะ สมมติ เอาอันนี้ อ่ะ กดบันทึกนะคะ status ก็จะมาตาม ตาม ตามนี้นะ ทีนี้อยากได้อันนี้ อันอื่นไม่อยากได้ก็หาต่อ ก็สามารถล็อกได้นะ บันทึกได้ ของที่ใช้ทำก็จะประมาณนี้นะคะ damage เพิ่มเติมเลือดลม อ่ะ ก็บันทึกไปนะคะ อ่ะ เอาโจมตี พลังภายใน หลบหลีก damage ไฟนะ ก็ หาไปเรื่อยๆนะ อ่ะ สมมติเอาเทพ damage ก็จะล็อกได้ทั้งหมดสามช่องนะคะ อ่ะ ทีนี้ก็หา อ่ะ สมมติโอเคกับ status นี้แล้วนะคะ ก็กดบันทึกนะ พอกดบันทึกก็มากลับมาที่หน้านี้ ก็สามารถอัพนะคะ อัพไปให้ max เลย ก็อัพไปจนกว่าจะ max อ่ะ max แล้วหนึ่งอัน อ่ะ max เมื่อกี้ได้บันทึกหรือเปล่า จำไม่ได้ ภายในโจมตี ใช่ใช่ เหมือนไม่ได้บันทึกอะ อ่ะ ช่างมันไม่เป็นไร แต่ก็คือหลังจากที่เรากดบันทึกมาแล้ว เราก็มาหา max นะ อ่ะ อันนี้คือวิธีการหา status นะคะ แล้วการฝังผลึกนะ ฝังผลึกที่แนะนำก็คือให้ฝังฝั่งซ้ายก่อน เพราะมันบอกว่า status พื้นฐานของผลึกตำแหน่งปัจจุบันเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้น status status ของ ของพวกเนี้ย พวกที่เราหาเนี่ยค่ะ มันจะเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้น อ่า แนะนำว่าเวลาทำน่ะ ให้ทำตัวอาวุธก่อน อาวุธ สร้อยคอ แล้วก็แหวน ข้อมือ หรือจะทำอาวุธ สร้อยคอ ข้อมือ แหวน ก่อนก็ได้ อันไหนก็ได้ แต่ว่าแนะนำให้ทำอาวุธ สร้อยคอ แหวน แล้วก็ข้อมือ แล้วถึงจะค่อยไปทำชุด แล้วก็เท้านะคะ อ่ะ อันนี้ที่แนะนำนะ ส่วน status ให้สร้างผลึกให้ฝังไปที่ฝั่งซ้ายมือก่อน ฝังไปฝั่งนี้ก่อนนะคะ สำหรับอาวุธนะ ฝังฝั่งนี้ก่อน แล้วก็ อ่ะ อันนี้ก็ต้องมาดูส่วนของที่ใช้อัพนะคะ เบื้องต้นเลยอ่ะ เบื้องต้นเลยนะคะ ก็จะใช้ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง เบื้องต้นเลยก็จะใช้สมบัติช่างเทพ สมบัติช่างเทพได้จากการเติมโปร ได้จากหีบมัง หีบมังกรนะคะ หีบมังกรที่เวลาเราไปไปหมุนเสามังกรอะแล้วก็ อ่า ในพรรคอะเขาจะแจกก็คือหัวหัวหน้า อ่า หัวพรรคอะก็จะแจกหีบมังกรนะคะ ให้เราเวลาเปิดอะมันก็จะสุ่มของดีๆมาอย่างเงี้ย ก็อาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างแล้วแต่สุ่มนะ อันนี้ก็จะได้ประมาณนั้นนะคะ เสามังกรนะ แล้วก็ถ้าเป็นตัว ร้อยกว่านะ ก็จะใช้ตัวนี้ ตัวนี้ก็มาจากเสามังกรเหมือนกัน แล้วก็โปรเติมเงินนะคะ อันนี้เห็นโปรกันแล้วนะ อาทิตย์นี้ล่าสุดอะที่เห็นไปละ มีโปรมาแล้วนะ อ่า ทีนี้อาวุธนะคะ เอาอาวุธ ฝังผลึกแอมจะฝังฝั่งซ้ายไว้สี่ ฝั่งขวาไว้สามนะ อ่า ส่วนอันนี้ อันนี้ <laughs> ยังไม่ได้ ไม่มีของนะคะ สำหรับของที่ให้เรื่องที่ให้มาเลื่อนขั้นสำหรับให้ทำตอนเวลร้อยร้อยกว่าสำหรับคนของน้อยเนาะ เหตุผลให้ทำเลื่อนขั้นเพราะว่ามาทำเวลร้อยกว่า เพราะเวลาเราทำ status แล้วขัด max เนี่ยอย่างเงี้ยเราไปทำเลื่อนขั้นสมมติว่าเอออาวุธเวลร้อยแล้วมาทำ status แล้วขัด max ขัด max ไปอย่างเงี้ยแล้วมาอ่าพอเราไปเลื่อนขั้นเป็นอาวุธ ไม่แน่ใจว่าร้อยแล้วไป ร้อยสองหรือร้อยเท่าไหร่อ่ะ พอเลื่อนขั้นแล้วอ่ะไม่มั่นใจนะ อันนี้ไม่มั่นใจเลย ก็ status พวกนี้จะตามไปด้วย อันเนี้ยที่อยากให้ทำมันสามารถเลื่อนขั้นได้ถึงหนึ่งร้อยสิบนะคะ อย่างที่แอมใส่เนี่ยแอมไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ ก็ใช้เป็นร้อยสิบนะคะ ของอย่างอื่นก็ต้องไปดูอีกทีนะ ว่าเลื่อนขั้นแล้วจะเวลเท่าไหร่ เพิ่มทีละกี่เวลอย่างเงี้ย เออ อันนี้แอมจำไม่ได้เลย เพราะมันทำนานแล้วอะเออ ก็เลยจำไม่ได้ อ่ะ ส่วน อ่า ตัวข้อมือนะ ข้อมือที่อัพก็จะเป็นอันนี้ผลึกนะคะ สาม อวยพรว่องไว สาม นะ อ่า อ่า อันนี้ก็ยังสร้างผลึกไว้แค่สาม ยังอัพแค่นี้นะ อันนี้ยังไม่ได้อัพนะคะ ไม่มีของ อ่า สำหรับการทำสเตตัสสร้างอันนี้ส่วนชุดก็สาม สามนะ มันได้อะไร อืม ไปอ่าน ไปอ่านอันนี้ดูนะ อืม ก็ประมาณนี้นะคะ ตัวสเตตัสสร้างนะ ก็อืม อันนี้ก็สร้างก็ อี พี นี้สร้างก็จบแค่นี้นะคะ โอเค ไม่งง <laughs> ไม่งงเนาะ มึนๆ งงๆ อ่า โอเค แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ